ไปก็กินเหล้าคือเก่า ดึกคือกัน
Click on Zombie Apocalypse.
คือเก่า ดึกคือกัน
หมายมันขับรถให้หมอ ลูกเคยแต่ใช้
ลุงทะเริ่มออกลีลาแล้วเด้อ
บ่แม่นรถมันเอง คนบ้านเขา
เริ่มออกลีลาแล้ว
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว บรรยากาศดีๆสิกินเหล้าพอดเรื่องแล้ว
กินเหล้าก็บ่เมาเพราะว่ามัน
เออกินเหล้าก็บ่เมา
หนาว ลมดี
เออ
อันนี้ก็เฮ็ดกิจกรรมหนึ่งอีก เสริมสวย
ได้คืออยู่นอกปะได้ ว่า เออว่า มันห่วงป่าเด้
พี่น้องเฮา
บักตูนห่วงป่าจำเลยซอยเสห่วงป่า
ปีก
ได้เลย กระทาย
ดึงเลยบ่ต้องปล่อยลงมาปล่อยบ่ได้ ถามแน่บักตูนมันเห็ดหยังมันกิน
ปีกปีกปีก
เขาไปสอนกินปลาซิว
เป่าปีก
ครับพี่
คอยไม่ให้ยังไงกินเลย
ส่งให้ติ๊กเด้อ
บักตูนมันห่วงป่าจงไว้ให้กินเลย
อ่าส่ง
ปวดโตนะ
อากาศลมหนาว พอไปหีบปีก
คอยถามกันนะ
ปีกเนื้อปีกซีน
ติ๊กว่า
คอยไม่ได้
ส่งให้ติ๊กว่าสานุวงศ์
สอนกิน
ซอยแล้วทางนี้ ซอยไปน้ำปีกไปน้ำ กินทอด
ใจนางตีนดังฟ้า บอกคือคำเว้าจากน้อย ปากใจน้องบ่ตรงกัน
กฐิน
เปลี่ยนผัน
คืนถิ่นกฐินลืมถิ่น
วันละหลายลอย
เข้ากับบรรยากาศ
โทรมาบอกอ้ายให้
ทางนี้ก็เจียมผักไว้
จ้อยคอยท่าบ่
กับติบข้าวตั้งรอท่าทางนั้นก็ยังซอย
ไปอยู่ไทยได้แฟนคน หล่อ เลยหลงมนต์สตอเด่นตาย เจ้าคงลืมมากะถิน ได้กินสตอฟักใหญ่ โทรมาหาอ้ายยามใด ก็เว้าไทย
เบิ่งภาพบรรยากาศก่อน
ตายย้อยย้อย คน เอ้ยคน
รอท่าผู้ซอย
คนใจดำคือมือ ใจนางตีนดังฟ้า มือ บอกคือคำเว้า
ท่านั้นก็จะเป็นคอกหมู
จากน้อย
ของเฮียดอนเขาเนาะ
อ้ายใจน้องบ่ตรงกัน
เอาไว้เลี้ยงน้อง
เปลี่ยนผัน
คอกเฟืองเพิ่น
วันละหลายลอ
ไว้งัวยามน้ำท่วม
โทรมาบอกอ้ายให้คอย รถมิดจ้อยคอยท่าบ่เห็นมา
ใช่คือบ่บอกกันว่ะ
มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย ครูใหญ่เพิ่นจัดการหมดเลย
ผู้ใหญ่ผู้จัดการแล้วนี่
มาเด้อมาเด้อ
ผู้ใหญ่เพเวียกแล้ว ปิ้งแบ้มันนี่กินอากาศลมหนาวนี่
วิ่งแบ้วิ่งแบ้
ปิ้งแบ้ เพิ่นจ้างคนดำหน้าแซงมื้อนี้
เออ
จานเพิ่นจ้างคนดำหน้าแซงมื้อนี้กินแบ้
ที่เลิกเถอะเนาะ
เออ ฮักเห็นหน้าแซงน้ำหมูปีเดียวนี่ว่าซั่นนะ
กินแบ้ก่อน
ทุ่งหน้าน้องลำจันทร์บ่เคยเห็นหน้าแซงจักเทื่อฮักเฮ็ดปีนี้
กินแบ้ฉลอง
ซอยบ่เนี่ย
เออซอยแล้วอันนี้ซอยปิ้ง
เออ
ซอยเฮ็ดคือผู้มีแขวดีแท้เนาะผู้แขวดีแท้เนาะ ตอนบักใหญ่บักใหญ่
ตอนใหญ่บ่ได้เลย
ลงวัดเครื่องหนึ่งบ่
เอามาอีกแล้วพูดไปมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ
อ่าได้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  เออเจ้าของหน้าบ่ได้เด้อเจ้าภาพบ่ได้นี่ได้
้ เฮียดอน
เออของเฮียดอนบ่ได้นี่ได้ มายามเพิ่น
ผู้ทำโดยเฮียดอน
อุปถัมภ์โดยเฮียดอนบ่ได้นี่ได้เขาหน้าแซงหลายแต่ปีนี้เขาหน้าปีก็เยอะ
ได้สิบสองตนบ่
ได้
ขายบ่สิบสองตน
ขายสิบสองตน
โหเนาะ
บ่เคยมี
ถูกใจนายกแท้ หาวหันนั่นน่ะ
เออ นายกส้มเสยอยู่แล้วนี่ ทำใบประกาศเป็นทางการอยู่แล้ว
ปิ้ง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 
ไปได้อีกนะ
ก็ถือว่ากินปิ้ง
ก็เราอีกบ่ลูกน้องนะ
มามามา
กินปิ้งกินจีไปนี่แล
ไม่ใช่แก้วมัน
้วพี่น้องเอ้ย
เจียว
พ่อก็ยังเฮ็ดยังเฮ็ด
โต้ลมหนาวนำกันเด
เจียวตับนะ
เออจะตับนะ
้อ
เจียวบี้มันตับบ่
บ่ยากดอกอันลูกน้องตัวเองเฮ็ดให้มันจบเลย
ได้เรื่องเนาะ
ถ้าจะแจ้วมันว่ะ
นี่นี่ยังถ่ายแจวเนาะ
เออโอ้ยอาหารร้านเห็นเนาะโอ้ยยังขาดเพื่อนเนื้อสมพงษ์พงศักดิ์บ่มานี่
สิกินหมดบ่นะ
โอ้ย กลัวจะดอกก็มายกให้เบิ่งนี่เนาะเฮ้ยพวกใหญ่จับมาว่า มาตั้งมันคือนี่มาย่อให้เบิ่งนี่นะ
บ่สมพงษ์กินบ่ตัวนี้
แบ่นี่นะเออกินแบ่กินแล้ว
เออ
กินแบ่ได้ไหน กินฮอดหมูฮอดคูอยู่แล้วกินแบ่ก็ได้ตัวเองก็ได้ เออแต่กินอาหารดีกินแบ่ขึ้นฮอดหมูอยู่นะ
แนวมันเลย
โอ้ย
เมื่อวานนี่กินลาบ ลาบมันต้นบ่
ว่านลาบมันต้น อาหารพื้นบ้าน
พี่น้องพี่น้องมาแต่เวียง
พี่น้องมัธเวียงมายามลาบมันต้น
ผงผีหวาน
มาเปิดอีกแล้วเนี่ย มาเปิดอีก
โอ้โหคือว่า
เออผู้มือเลย อันนั้นแหละข้าจะว่า ก็ว่าอ้าวขึ้นไปอยู่เวียงใช่ก็ว่าว่า
แก้มแก้มแก้ม
ให้เบิ่งควาย ไอ้บักเลี้ยงเบิ่งเขาว่า
อยู่เวียงแห่งมีพระคุณแนวเนาะ
แหกก็แห้งครบแล้ว เนี่ยเองก็คนขี้เหล้าร้านเองก็คนขี้เหล้า
โอ้จะ
มีบ่
จะภาพย่อเขาย่อปลาเลยเด้อบัดนี้เด้อขอมาขอบใจ
จาน
มีแต่คนขี้เหล้า
หลายๆ
สีอาด
เจ้าเจ้า
มือจะกินใส่กรอก
ไปเมืองไทยก็มีแต่คนขี้เหล้า
มีใส่กรอกเลย มือจะใส่กรอก
บอกลีลาได้แล้วรอเมียพี่เผลอ
มีผู้กินผู้ป้อนเด้อ
รอเมียเผลอเด้อ น้องเอ็ม ดอนพระดอนศรีสะพัน รอเมียเผลอ
แม่สิอุ้ยผู้หญิง
ลงได้ลง
เขตนี้บ่มีผู้หญิง ผู้หญิงไปดำหน้าเบิด ผู้ชาย ผู้หญิงเขาดำหน้าแซงลง
กำลังจะหาผู้ใหม่เข้ามาบัดนี้ มาเรากำลังจะหาผู้ใหม่เข้ามา
อาจารย์ส่งให้ส่งให้ติ๊ก
อ่า
ส่งให้ติ๊ก
เพื่อบรรยากาศการกินข้าวสามัคคี
ขอบเอาวันนี้ก็ขอบเอาวันนี้ก็ขอบ
อยู่เทียงนาเฮียดอน
อ๋อบ่ให้บ่ยากนะบ่ยาก
มาฮอดนี้ก็ขอ ยุติส่ำนี้เนาะขอขอบขอบใจนำบรรดา
เอาบ่ยากนะ
พี่น้องทุกทั่วหน้าที่เขาติดตามชม
มันน่ะแต่พอเดี๋ยววะ
แต่ต้นจนจบเนาะ
เออบ่ พอมักม่วน เออบ่
บ๊ายบาย